เรื่องของ ไอ ซี ที เข้ามามีส่วนช่วยในเรื่องของการศึกษาเพิ่มมากขึ้นนะครับ เดี๋ยวนี้คุณวุฒินันท์นาฮิมนะครับจะพาไปดูเรื่องของการศึกษาเกี่ยวกับระบบ ไอ ซี ที ที่เขาเอานำมาพัฒนาว่าจะสามารถช่วยเพิ่มวุฒิการศึกษาได้ยังไงบ้างครับ
เทคโนโลยีการศึกษาโดยเฉพาะอินเทอร์เน็ต อาจถูกมองในฐานะกุญแจสู่องค์ความรู้ที่ไม่สิ้นสุด เพียงกดปุ่มและป้อนรหัสไม่กี่ครั้ง ผู้ใช้สามารถเข้าถึงสาระมหาศาลที่แขวนอยู่บนโลกนี้ได้ แต่ดูเหมือนการขับเคลื่อนเรื่องนี้ในประเทศไทยเป็นไปอย่างยาก สมัยก่อนเวลาเราซื้อซอฟต์แวร์อะไร มันจะเป็นการซื้อขาดฝังในเซิร์ฟเวอร์ แต่ในปัจจุบันหากใครซื้อขาดคงถือว่าเชย เดี๋ยวนี้มันจะเป็นการซื้อเป็นปีๆ ต่ออายุได้ เพราะซอฟต์แวร์ต้องถูกพัฒนาตลอดเวลา แม้แต่มิสเตอร์บ๊อบบี้เลียว ผู้ที่มีประสบการณ์ในวงการเทคโนโลยีการศึกษาเล่าว่า เวลาไปนำเสนองานที่มหาวิทยาลัย อาจารย์มักบอกว่าชอบมากเลย แต่ซื้อไม่ได้ เพราะไม่มีซากที่จับต้องได้ และระบบไม่สามารถซื้อเป็นปีๆได้ สอดคล้องกับมิสเตอร์ทรูแมนฟาร์มผู้ก่อตั้งกลุ่ม Topica EdTech ที่มองว่าถ้าแบบนี้ลำบากแน่ เพราะสื่อการเรียนรู้ระดับโลกตอนนี้ไม่มีใครยอมขายขาดอีกแล้ว ก็คงต้องใช้แบบเก่าเกื้อกันต่อไป
Um, so we are an online education company, and we have three products. One is the uh, high quality online uh, university degree program. We work with eleven universities in Southeast Asia. The second one is a um, online English speech tutoring program. And the third one is a online short courses uh, platform with a few hundred courses in uh, office skills, uh, soft skills, and uh, uh, arts and uh, life skills.
องค์กรเทคโนโลยีการศึกษาทอปิก้าเป็นผู้บุกเบิกด้านการศึกษาออนไลน์ในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ กำลังมองหาช่องทางร่วมมือกับมหาวิทยาลัยในไทย ที่จะเพิ่มความสำเร็จในการเรียนการสอนออนไลน์ โดยช่วยสร้างโปรแกรมภายในระยะเวลา หก เดือน และทางมหาวิทยาลัยไม่ต้องลงทุนล่วงหน้าก่อน และยังไม่มีความเสี่ยงใดๆ อย่างน้อยจะทำให้นักเรียนนักศึกษาไทยได้รับโอกาสและผลประโยชน์จากเทคโนโลยีนี้
ไม่น่าเชื่อนะครับ ถึงแม้แต่แว่น วี อาร์ ที่ผมสวมใส่อยู่บนนี้ ก็ยังจะเห็นว่าทำให้เทคโนโลยีของการเรียนการสอนนั้นมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น โดยเฉพาะเมื่อนำไปใช้กับเหล่าเด็กนักเรียนที่เรียนอยู่ตามชนบทตามแต่ละท้องที่ของประเทศไทยครับ
นี่คือตัวอย่างกลยุทธ์ Ecosystem Strategy ให้ประสบความสำเร็จในรูปแบบการประชุมเชิงปฏิบัติการ เพื่อแลกเปลี่ยนความคิดเห็นได้อย่างเต็มที่ โดยมีนักธุรกิจด้าน EdTech และนวัตกรรม Ecosystem ชั้นนำ มาโชว์นวัตกรรมของประเทศต่างๆ ในงานประชุมสุดยอดผู้นำด้านเทคโนโลยีการศึกษาในเอเชีย หรือ Edtech Asia Summit สองพันสิบหก เพื่อจุดประกายความคิดด้าน Ecosystem ของกลุ่มธุรกิจสตาร์ทอัพซึ่งเป็นบริษัทสตาร์ทอัพที่มีอัตราการเติบโตสูงสุดในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้จากประเทศเวียดนาม
We are looking for the partnership with the Thai university in order can deliver the high, high quality and potential uh, online degree program. And uh, we guarantee that within uh, six months, we can have the university without any investment, but we can come to the markets for ready to use.
ขณะที่ประเทศอินเดียมีผู้คนมหาศาลที่ต้องการยกระดับคุณวุฒิให้สูงขึ้น ทำให้มหาวิทยาลัยต่างๆ ต้องหันมาใช้มหาวิทยาลัยออนไลน์ ยกระดับโอกาสที่พวกเขาจะถูกจ้างงานมากขึ้นด้วย นพกรยงทองถ่ายภาพ วุฒินันท์ นาฮิม เนชั่นทีวี รายงาน